สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะนำพาทุกท่านไปย้อนตำนานการสร้างหลวงพ่อพระใส พระใสหรือหลวงพ่อพระใส เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้างหล่อด้วยทองสีสุก มีพระรูปลักษณ์งดงามมาก ขนาดหน้าตักกว้าง2 คืบ 8 นิ้ว ส่วนสูงจากพระสงฆ์เบื้องล่างถึงยอดพระเกศ4 คืบ 1 นิ้วของช้างไม้ ปัจจุบันได้ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นพระพุทธรูปที่ชาวจังหวัดหนองคายนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่เคารพสักการะอย่างยิ่ง โดยจะมีการอัญเชิญลงมาให้พุทธศาสนิกชนสรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ตามประวัติกล่าวไว้ว่า พระธิดาสามพี่น้องของกษัตริย์ล้านช้าง บางท่านเชื่อว่าเป็นธิดาของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้น3 องค์ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วขนานนามพระพุทธรูปตามพระนามว่าพระศุกร์พระเสริมและพระใส มีขนาดลดกันตามลำดับ พระศุกร์นั้นเป็นพระประจำพี่ผู้ใหญ่ พระเสริมประจำคนกลาง ส่วนพระใสประจำคนสุดท้อง ตามประวัติการสร้างเล่าว่า มีพิธีการทางบ้านและทางวัดช่วยกันใหญ่โตมาก มีคนสูบเตาหลอมทองอยู่ไม่ขาดระยะ ทำมาเป็นเวลา7 วันแล้วทองก็ยังไม่ละลาย จนถึงวันที่8เวลาฉันเพลเหลือหลวงตากับสามเณรน้อยรูปหนึ่งกำลังสูบเตาอยู่ ได้ปรากฏชีปะขาวคนหนึ่งมาขอช่วยทำ หลวงตากับสามเณรน้อยจึงไปฉันเพล ญาติโยมที่มาส่งเพลจะลงไปช่วย แต่มองไปเห็นชีปะขาวจำนวนมากกำลังช่วยกันสูบเตาอยู่ แต่เมื่อถามพระ พระมองลงไปก็เห็นเป็นชีปะขาวคนเดียว พอฉันเพลเสร็จ คนทั้งหมดจึงลงมาดู ก็เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่ง เหตุเพราะได้เห็นทองทั้งหมดถูกเทลงในเบ้าทั้ง3เบ้าแล้ว และไม่เห็นชีปะขาวแล้ว หลังสร้างเสร็จพระศุกร์พระเสริมและพระใส ได้ประดิษฐานไว้ณเมืองหลวงอาณาจักรล้านช้างมาช้านาน คราใดที่เกิดสงครามบ้านเมืองไม่สงบสุข ชาวเมืองก็จะนำพระพุทธรูปทั้งสามไปซ่อนไว้ที่ภูเขาควาย หากเหตุการณ์สงบแล้ว จึงนำกลับมาไว้ดังเดิม ส่วนหลักฐานที่ว่าประดิษฐานอยู่ณเมืองเวียงจันทร์ ตั้งแต่เมื่อใดนั้นยังไม่มีปรากฏแน่ชัด ทราบเพียงว่าในสมัยรัชกาลที่3ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นที่เมืองเวียงจันทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ทำลายเมืองเวียงจันทร์เสียสิ้น จึงให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ ได้เป็นจอมทัพยกพลมาปราบ เมื่อเมืองเวียงจันทร์สงบแล้ว จึงได้อัญเชิญพระศุกร์พระเสริมและพระใสมาไว้ที่จังหวัดหนองคาย มีคำบอกเล่าว่าคราที่อัญเชิญมานั้น ไม่ได้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์โดยตรง แต่อัญเชิญมาจากภูเขาควาย ซึ่งชาวเมืองนำไปซ่อนไว้ การอัญเชิญนั้นได้ประดิษฐานหลวงพ่อทั้งสามไว้บนแพไม้ไผ่ ล่องมาตามลำน้ำเงิม เมื่อล่องมาถึงเวินแท่นได้เกิดเหตุอัศจรรย์ คือแท่นของพระศุกร์ได้แหวกแพจมลงในน้ำ โดยเหตุที่มีพายุแรงจัดพัดแพจนเอียงชะเนาะที่ขันพระแท่น ติดกับแพไม่สามารถที่จะทนน้ำหนักของพระแท่นไว้ได้ บริเวณนั้นจึงชื่อว่าเวินแท่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้นล่องแพต่อมาจนถึงแม่น้ำโขงตรงปากเงิมเฉียงกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ได้บังเกิดฝนฟ้าคะนอง พระศุกร์ได้แหวกแพจมลงในน้ำ ท้องฟ้าที่วิปริตต่างๆจึงหายไป บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวินสุขตั้งแต่นั้นมา ด้วยเหตุข้างต้น การอัญเชิญครั้งนี้จึงเหลือแต่พระเสริมและพระใสมาถึงหนองคาย สำหรับพระใสนั้น ได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระเสริมได้อัญเชิญไปไว้ยังวัดหอกล่องหรือวัดประดิษฐธรรมคุณ และพระศุกร์ได้สร้างองค์จำลองไว้ที่วัดศรีคุณเมืองณปัจจุบัน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็นหรือข้าหลวง อัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยลงไปยังกรุงเทพ ขุนวรธานีจะอัญเชิญพระใสไปพร้อมกับพระเสริมด้วย แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ โดยพราหมณ์ผู้อัญเชิญนั้นไม่สามารถขับเกวียนนำพระใสไปได้ แม้จะใช้กำลังคนหรืออ้อนวอนอย่างไรก็ตาม จนในที่สุดเกวียนได้หักลง เมื่อหาเกวียนใหม่มาแทนก็ไม่สามารถเคลื่อนไปได้อีก จึงปรึกษาตกลงกันว่าให้อัญเชิญพระใสมาไว้ที่วัดโพชัยแทนพระเสริม ซึ่งอัญเชิญไปกรุงเทพ เมื่ออธิษฐานดังกล่าว พอเข้าหามเพียงไม่กี่คนก็อัญเชิญพระใสมาได้สำเร็จ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงลงความเห็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ว่า เป็นพระพุทธรูปล้านช้างที่งดงามยิ่งกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นๆ และทรงสันนิษฐานเรื่องการสร้างเป็นสองประการคือ อาจจะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากเมืองหนึ่งเมืองใดทางตะวันออกของอาณาจักรล้านช้าง และต่อมาตกอยู่ในเขตล้านช้าง หรืออาจสร้างขึ้นในเขตล้านช้างโดยฝีมือช่างลาวพุงขาวก็ได้ สำหรับเรื่องราวตำนานการสร้างองค์หลวงพ่อพระใสและการอัญเชิญมาไว้ที่จังหวัดหนองคาย ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นประวัติพอสังเขปนะครับผม ข้อมูลอาจจะไม่ครบไม่ตรงจากที่อื่นๆก็ขออภัยท่านผู้รู้มาณโอกาสนี้ด้วย สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปให้เพื่อนพี่น้อง ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ